สวัสดีครับ พบกับผมไทม์เมอร์กับช่อง Time กระแส คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ พอให้ได้ฮาๆนะครับ พอดีว่าเมื่อคืนนะครับ หลังจากที่ชมละครเรื่องหลงกลิ่นจันทน์ใน episode ที่สี่เสร็จใช่ไหมครับ พอดีว่ามันมีอยู่ฉากหนึ่งที่นางเอกนะครับ ก็คือสารวัตรว่านรักกับหมวดตีนะครับ ที่อยู่ในห้อง ทำงานนะครับ ก็คือมีฉาก moment กุ๊กกิ๊กกันนะครับ แล้วพอดีว่าผู้กำกับได้ โพล่งเข้ามาที่ห้องนะครับ อ่า ก็เลยทำให้ ความกุ๊กกิ๊กนั้นนะครับ จบลงแค่นั้น แล้วก็สารวัตรว่านรักนะครับ ก็แอบเขียนโน้ต ในกระดาษใบหนึ่งนะครับ แล้วก็แนบในแฟ้ม แล้วก็ให้หมวดตีไป หมวดตีนะครับ ก็ไปเปิดแฟ้มดูนะครับ ก็พบว่ากระดาษโน้ตนั้นนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ของสารวัตรว่านรัก ก็เลย พิมพ์ ไอ ดี ไปแล้วก็ค้นหา แล้วก็ไปเจอ ไลน์ ของว่านรักนะครับ และผมก็นึกสนุกนะครับ ก็ได้เอา ไอ ดี นั้นนะครับ ไปค้นใน ไลน์ เช่นกันนะครับ ก็พบว่า อ้าว มีจริงๆด้วย ก็คือเป็น ไอ ดี ที่ชื่อว่านรักเช่นกันนะครับ ผมก็เลยส่ง ไลน์ ไปนะครับ โดยการส่งสติกเกอร์นี้ดูว่าจะมีใครตอบกลับมาหรือเปล่า พร้อมส่งข้อความว่าสู้ๆนะสารวัตรจะเป็นประชาชนบ้านดอนหินกาบที่ดี คอยเคียงข้างสารวัตรว่านรักเสมอครับ <laughs> และราวๆตีหนึ่งครึ่งนะครับ ก็มีสารวัตรว่านรักมาตอบจริงๆนะครับ โดยส่งข้อความกลับมาหาผมบอกว่าอย่ามาขับไล่เขานะ <laughs> ผมก็เลยตอบกลับไปตอนตีห้านะครับ บอกว่าสารวัตรว่านรัก เราว่าน่ารักจะไม่รักได้ไงนะ รักนะว่านรักนะ <laughs> ก็เป็นการเล่นคำนะครับ เหมือนปั่นๆเขากลับไปนะครับ โดย สารวัตรว่านรักนะครับ ก็ส่งนะครับ เป็นรูปเป็ดน้อยดุกดิกนะครับ รูปหัวใจนี้มาให้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ จะเป็นของสารวัตรว่านรักจริงๆ หรือว่าเป็น คนในทีมงานของกองละครเรื่องหลงกลิ่นจันทน์นะครับ หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ ที่สร้าง ไอ ดี ไลน์ นี้ขึ้นมานะครับ อย่างน้อยก็ สามารถสร้างความสุข สร้างความสนุกให้กับแฟนละครได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะเห็นว่ากระแสทางโลกโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter นะครับ มีการพูดคุยกันถึงประเด็นนี้อย่างมากนะครับ มีคนแอดไลน์ไปเหมือนกันกับผมเนี่ย แล้วก็ส่งข้อความไป แล้วก็สารวัตรว่านรักก็ตอบกลับมาจริงๆนะครับ นับเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของละครเรื่องหลงกลิ่นจันทน์นะครับ ยังไงก็ อ่า แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ แวบๆลองไปคุยดูนะครับ ว่าเขาจะตอบกลับมาหรือเปล่านะครับอ่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปเอาฮานะครับ ไม่ดราม่านะครับอ่า ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขในการรับชมกับละครเรื่องหลงกลิ่นจันทน์ใน episode ต่อๆไปนะครับ สามารถชมสดกด สามสิบห้า ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี กันได้นะครับ ถ้าดูไม่ทันหรือติดงานก็ย้อนหลังได้ทางบักกะบูทีวีนะครับ และถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง Time กระแสกันได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้ากับผมไทม์เมอร์แห่งช่อง Time กระแส สวัสดีครับ